สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำผัดพริกแกงเป็ดย่างกันค่ะ เริ่มจากเก็บใบกระเพรากันค่ะ ใส่ใบกระเพราเยอะๆ จะทำให้พริกแกงเราหอมนะคะ
เห็นก้านใหญ่ๆตรงนี้แล้ว ยาวด้วย
ผัดพริกแกงจะขาดใบมะกรูดไม่ได้เลยนะคะ เรามาเก็บใบมะกรูดกันค่ะ เตรียมปลาสลิดเอาไว้ทอดเพื่อทานคู่กับผัดพริกแกงของเราค่ะ ใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ จะทำให้ปลาสลิดกรอบค่ะ ส่วนวัตถุดิบในการทำผัดพริกแกง ก็จะมีเป็ดย่างครึ่งตัวค่ะ พริกแกงแดง ใบกระเพรา ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าถ้ามีนะคะ หรือมะเขือพวงค่ะ ถ้ามีค่ะ กะปิ ชูรส น้ำปลา น้ำตาล หรือเครื่องปรุงรสค่ะ สับเป็ดย่างให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ เพิ่มกะปิในพริกแกงเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ ตั้งกระทะและใส่น้ำมันค่ะ นำพริกแกงและกะปิลงไปผัดค่ะ ผัดจนสุกพริกแกงจะมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วจึงค่อยนำเป็ดย่างลงไปผัดต่อค่ะ เติมน้ำเปล่าจากก้นถ้วยพริกแกงนะคะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ จากนั้นเติมน้ำปลาค่ะ น้ำตาลทรายแดงอีกเล็กน้อย ถ้าแห้งไปเติมน้ำเปล่าได้ตลอดเลยค่ะ จากนั้นตามด้วยใบกระเพรากับใบมะกรูดค่ะ ผัดต่อคลุกเคล้าและปิดแก๊สได้เลยค่ะ ระหว่างนี้ปลาสลิดก็ได้ที่พอดี เรามาจัดเสิร์ฟใส่จานกันเลยนะคะ
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกุ๊กกิ้งกุ๊กกิ้งให้เจนี่ด้วยนะคะ